ไปทางไหนก็ได้นะทางซ้ายห้ามนะ
<laughs>
ทางซ้ายเวกูสัตว์
กูเอาปืนเร็วดีกว่า
แบบนี้ กูเล่น HVK วะ ปืนเร็วอะ ICR
อืม
มาแน่มึง ไปมา สะพาน
ได้หนึ่ง
อืม
ตัวหลังตัวหลัง เรียบร้อย ไอ้เหี้ยเอ้ยคว้างไม่ทัน อีสัตว์ มึงอยู่ไหนแล้ววะเนี่ยอ๋อไปละเดี๋ยวกูวิ่งตามขวาไป เฮ้ยมาขวาตัวนึง
โดนกำลังไป
ฆ่าละฆ่าละ
แม่งยิงหลังกูเนี่ยเมื่อกี้ ตายอ่ะ
กูไปขวาตามหลังมึงอยู่กูอยู่ข้างล่าง
โอ้โหดูอีกตัวหนึ่งข้างหลัง
ไหนวะ
อือหือทางขวาชั้นสองอ่ะ ฐานเราอ่ะ บันไดขวา
เดี๋ยวแล้วกูดักตรงนี้
เอาให้กูหน่อยตัวนั้นอะ
ขวาชั้นสองเหรอเดี๋ยวไปตุ๋ยให้
กูเอาเองไอ้สัตว์ ตายมั้ย
อืม
ห้าวเกินตายเหี้ย ตายห่าแล้ว
กูดักอยู่แถวบ้านแม่งนะ
กลางออก
Tied for the lead. Friendly Shock RC is coming.
เฮ้ยนัดเดียวนัดเดียว
We lost the lead. We've taken the lead.
ช็อกอาซีไม่ดูดคนเลยวะเมื่อกี้
มาดูดทางกูเนี่ย
Destroyed. Be advised. Hostile missile inbound. Hunter killer drone deployed.
อือหือ เอามาตาไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ยปืนเฮียอะไรวะ กูเล่นปืนนี่ละ ดัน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 วิ่งบวกวิ่งบวก
Friendly hunter killer drone deployed.
หลังมึง
เอ้าสองตัวเลย
<laughs> ไอ้สัสจังหวะดีเฮีย
อะไร โอ้ยเหี้ยเขาซุ่มอยู่ตรงขวา ซุ่มเก่งซุ่มเก่ง
ตรงทางหิมะไม่ต้องมาแล้วนะ
ไอ้เหี้ย
กูวางแมลงดักไปหมดแล้ว อุ๊ยโอ้โห มันเดินทะลุตัวเพื่อนกูมาเหรอเนี่ย
ที่มา
โอ้ยสัตว์เอ้ย
ตรงไหนวะ ทางยาวเราเหรอ
โกดังเมื่อกี้ ทางยาวตอนนี้กูไม่มีแมลงแล้วไปบวกไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Predator missile inbound.
เหี้ยกูครีเอเตอร์เหี้ยอะไรไม่โดนใครเลย โอ้ย
มาแล้วตัวหนึ่งมาแล้วตัวหนึ่ง ลงมาแล้วเจอยัง
ตาย
โอเค กูได้ยินเสียงมันวิ่ง
ตายแล้วฆ่าให้แล้ว เฮ้ยมาข้างหน้าเรา เกือบแตกเหี้ย
อืม
เฮ้ยมาตรงรูหิมะ
ฆ่าแล้วฆ่าแล้ว
เออ
Heads up, team. Enemy UAV spotted.
เออไอสัตว์ ไม่ใช่บอทไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์กูนั่งขี้อยู่
เวนอยู่
นั่งขี้ได้ตรงนั้นมุมนั้นได้สองตัวแล้ว มึงระวังเลือดนะ
อืม
Friendly Shock RC is coming.
กูอยู่หลังมึง
ซี่หายไว้สัตว์
Objective almost complete.
แอสซิส
Keep it up. Killer drone deployed.
เอางงยิงทางไหนดี
They're hurting. Keep fighting.
โดนดักเลย
กูดักก่อน
Friendly Shock RC has been destroyed.
ดูทางหิมะไว้ โอ้โห
โอ้ยกูนึกว่ากูได้แบบ
เห็นเลือดมึงจะตายห่าแล้วตรงนั้นอะ
เออแต่กู นึกว่าแบบ กูว่ากูได้คนสุดท้ายแล้ว โหยิงโคตรแบบไม่แม่นเลยอูซี่เนี่ย
โหดูดู ดีดขึ้นบนด้วยเฮีย
เออเมื่อกี้เห็นใช่ไหม
เออ ไอ้ตัว
Mission accomplished. Good work.
กูเป็นที่อะไรกับที่สามวะเนี่ย